ชื่อร้านยำทำเองนะฮะ ก็มาจากที่เราทำเองแทบทุกอย่างนะฮะตั้งแต่ น้ำยำคิดค้นสูตรต่างๆนะฮะ เลือกสรรวัตถุดิบ ทุกอย่าง แม้กระทั่งโต๊ะ หลังคา เป็นที่มาของคำว่ายำทำเองร้านเปิดมาได้ 13 ปีแล้วครับ หลังจากน้ำท่วมใหญ่ โรงงานหลายโรงงานก็แย่ แฟนก็เลยออกจากงาน มาขายยำ เริ่มขาย ตอนแรกก็ราคา 35 บาทนะมา 13 ปีเราปรับขึ้น ถุงละ 50 บาท พิเศษ 60 วัตถุดิบเรามี 9 อย่างนะฮะ ก็ทุกอย่างแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีครับว่าอันไหนใส่แล้วอร่อยไม่อร่อย ผักมี 2 อย่างนะฮะ แต่ก่อนใช้กระเฉดนะครับ แต่กระเฉด เด็ดไม่ไหวนะเด็ดไม่ทันก็เลยเปลี่ยนมาใช้เห็ดเข็มทองแทน น้ำยำเราใช้พริกจินดาแดงอย่างเดียวนะฮะ สีเขียวเราไม่ใช้เลยเพราะว่าสีเขียวจะเหม็นเขียวนะฮะ พริกจินดาแดงจะให้ความหอมมากกว่า ถ้าส่วนมากก็เป็นลูกค้า พนักงานโรงงานแล้วก็ แม่บ้านในหมู่บ้านเนี้ยนะ วัตถุดิบสามารถรวมได้ทุกอย่างนะฮะ หรือว่าจะเลือกเอาบางอย่างก็ได้หรือจะ ใส่อะไรเพิ่มพิเศษก็ได้ฮะพิเศษอย่างละ10 บาท ช่วงนี้ก็ ขายดีมั่งเงียบมั่งฮะ แล้วแต่ ว่า ทาง พนักงานโรงงานเขาจะ มีสภาพคล่องขนาดไหนนะครับแต่เราก็ยังอยู่มาได้ถึง 13 ปี ตอนนี้ก็เปิดร้านเสริมขึ้นมาคือร้านลูกชิ้นนึ่ง แล้วก็ร้านกาแฟโบราณ ก็ขายกัน3 คนพ่อแม่ลูก ส่วนลูกค้าคนใดที่ อยากชิมก็แวะมาชิมได้นะฮะที่ หมู่บ้านนครใจบดีวิลล่า ทางเข้านวนครนะฮะ อยู่ที่ซอย 2เข้ามาประมาณ 300 เมตรครับ สี่แยกต้นโพร้านจะอยู่ขวามืออยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับ ชื่อร้านยำทำเองนะ ใน Google Map ก็มีนะครับ ขอเชิญแวะมาชิมมาอุดหนุนกันได้นะครับ พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะใจดีครับ ให้เยอะ ถ้าไม่อร่อยนี่ ให้มาด่าหน้าร้านเลยนะครับ ของสดใหม่ทุกวันนะครับ สวัสดีครับร้านยำทำเองเย้